จากบาร์เซโลนาเราก็ออกเดินทางกันค่ะทุกคน ผ่าน ภูเขา รอบด้านเลยทีเดียว ภูเขาเส้นทางวกวน แต่สวยงามมากจริงๆ มันทำให้เรา มีความสุขและ มีความทุกข์ไปพร้อมๆกัน เพราะว่า เวียนหัวมากค่ะ <laughs> ต้องขอขอบคุณคนขับรถค่ะ พ่อบ้านขับรถเก่งมากเลยทริปนี้ และทั้งทริปและตลอด 14 ปีที่อยู่ด้วยกันมา เป็นคนขับรถตลอดและขับรถระยะทางไกลๆ ขับรถภูเขาและรถบ้านเป็นรถที่ขับยากด้วยเช่นกัน ซึ่ง มันคันใหญ่มันบังคับลำบาก แต่ว่าเขาก็สามารถขับได้ดีตลอดทั้งเส้นทาง ต้องขอบคุณพ่อบ้านที่ เป็นผู้ที่จัดแจงทริปทั้งหมดเพื่อเรา หลังจากนั้นเราก็ได้ที่พักใหม่ที่ใกล้กับภูเขา และแม่ลำธาร อีกแล้วค่ะ มันสวยมากเลยทุกคน ที่นี่ก็มีพร้อมแต่เรารู้สึกเหนื่อยกัน เราก็พักหนึ่งคืนและออกเดินทางในตอนเช้า ผ่าน ประเทศอันดอร่า เพื่อเข้าฝรั่งเศส เราแวะพักจุดชมวิวที่นี่ มันสวยมากเช่นกัน แต่วันนี้ลมแรงมากและ เย็นมากด้วยเช่นกันค่ะ เราแวะซื้อของปลอดภาษีและออกเดินทางต่อ เราออกเดินทางเข้าสู่ ดินแดนฝรั่งเศส เราได้กลับบ้านแล้ว และได้หยุดแวะชมเมืองที่เมือง แอ็กซ์เลแตม มีโบสถ์เล็กๆ ซึ่งสวยงามมาก เมืองนี้บรรยากาศงดงามธรรมชาติ ท่ามกลางภูเขา มันสวยมากจริงๆ มันสงบเงียบมาก และเป็นเมืองที่เต็มไปด้วย น้ำพุร้อน คุณสามารถที่จะ แช่น้ำพุร้อน หรือ ไปที่โรงแรมเพื่ออาบน้ำพุร้อนก็ได้ ที่เดียวตรงกันนี้ Tessi เคยมากับลูกสาวตอนที่เขาอายุประมาณ 2 ขวบ 10 กว่าปีมาแล้ว แต่ Tessi ยังจำได้ดี และยังประทับใจที่นี่อยู่มากเช่นกัน หลังจากพักผ่อน กันเรียบร้อยแล้ว หายเหนื่อยบ้างแล้ว เราก็ขับรถต่อมาตั้งแคมปิ้งที่เมือง Fox ที่ ใกล้กับสุสานในเมืองนี้เลย เมืองนี้เป็นเมืองที่สามีของ Tessi เคยมีบ้าน พักตากอากาศที่นี่ มีใครกลัวบ้าง <laughs> Tessi จะพาชมแบบ 360 องศากันเลยค่ะ หลังจากทักทายเพื่อนบ้านเสร็จแล้ว เราก็เข้าสู่เมือง Fox มาที่ ปราสาท เมือง Fox ปราสาทนี้ Tessi เคย ขับรถผ่านเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว และอยากจะขึ้นมาเที่ยวที่นี่มาก แต่เราไม่ได้ขึ้นมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มันอยู่บนภูเขาเห็นไหมคะ สูงมากเลย เย็นนี้เราเดินชมเมือง รอบๆด้านล่าง กันก่อนนะคะ ตัวปราสาทอยู่ด้านบน ด้านล่างทางขึ้นปราสาทก็จะเป็น ร้านขายของที่ระลึกร้านอาหาร เหมือนกับที่ท่องเที่ยวทั่วๆไป ก่อนจะถึงตัวปราสาท ซึ่งเป็นทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เราโชคดีมากมาในสัปดาห์ที่เขาจัดงาน มีนิทรรศการให้เราดู มีการแสดงโชว์ของ คนแอฟริกันมาเล่นดนตรี ให้เราดูด้วย สนุกมากค่ะทุกคน เด็กๆยังสนใจที่จะ ไปเที่ยวถ้ำหินงอกหินย้อยกันอีก เราก็เลยไปที่ ถ้ำใกล้ๆแห่งนี้ ซึ่งที่นี่เราต้อง เดินลงไปนั่งเรือและล่องไปดูหินงอกหินย้อย ซึ่งมันก็น่าตื่นเต้นดีนะทุกคน ปราสาทก็แลดูอยู่สูงเสียเหลือเกิน ไม่มีใครอยากที่จะขึ้นไป แต่ Tessi ก็อยากจะขึ้นไปมาก อยากจะรู้ว่า มันเป็นยังไงข้างบนนั้น นี่คือรูปสมัยก่อนนะคะ เห็นปราสาทด้านซ้ายที่อยู่ด้านบนภูเขาไหมคะ มาค่ะ Tessi จะพาขึ้นไปด้านบนเลย เขามีสวนครัวด้วยนะ สวนครัวบนภูเขา สวนครัวที่ปราสาท มีโรงครัว มีโรงอาหาร มีห้องทำงาน มีห้องนอนสำหรับ ปราสาท ป้อมปราสาทด้านบน Tessi ขึ้นมาคนเดียว แล้วเขาก็มีฐานต่างๆที่เราจะเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างที่ปราสาทแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ Tessi ก็ได้เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราขึ้นมาด้านบน เราก็จะมุ่งสู่ป้อมทั้ง3ป้อมด้านบนค่ะ ไล่ไปเลยค่ะว่าจะขึ้นป้อมไหนก่อน และแล้วการเดินทางฝรั่งเศสสเปนก็สิ้นสุดลง เราเดินทางกลับบ้าน เพราะทุกคนคิดถึงบ้านมากแล้วค่ะตอนนี้ เราใช้เวลาหลายสัปดาห์และเราเหนื่อยมาก หลังจากทริปนี้ คุณพ่อก็มีของขวัญให้เด็กๆ ซึ่งเป็นของขวัญที่เขาชอบมาก เขามีความต้องการมาก และสิ่งนั้นก็คือ ขวัญใจตัวน้อยๆของเรานั่นเองค่ะ ซันนี่